ได้ก็อยู่ต่อนะคะทุกคน มาจ้ามาจ้า เห็นไหมคะ น้ำกำลังลด ปลากำลังขึ้นหากินเนาะค่ะแบบบ้านๆทางอีสานเนาะค่ะทาง ประเทศไทยนะคะเพื่อนๆค่ะประเทศไทยค่ะ นี่คือการย่อโคนคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ยายอ่อน ก็จะยกไปเรื่อยๆค่ะจนถึงเที่ยงยายอ่อนก็จะกลับนะคะทุกคนหาปลากันนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะเดี๋ยวยายอ่อนจะถ่ายทำให้ดูค่ะทุกคน มาดูกันนะคะช่วงนี้หรือว่าตอนนี้ยาย ได้กันทั่วหน้าค่ะ ได้กันทั่วหน้านะ เฟซบุ๊ก ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะสวัสดี ทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ยายอ่อน ก็จะยกไปเรื่อยๆค่ะจนถึงเที่ยงยายอ่อนก็จะกลับนะคะทุกคนยายอ่อนยังมายกยออยู่นะคะ น้ำกำลังลดค่ะน้ำกำลังลดนะคะปลาก็ได้อยู่เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะตามสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดี เฟซบุ๊ก สวัสดี เอ ไอ สวัสดีผู้สนับสนุนรายการนะคะ มาค่ะติดคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีเพื่อนๆทุก ได้กันทั่วหน้าค่ะ ได้กันทั่วหน้านะหากินเนาะค่ะแบบบ้านๆทางอีสานเนาะค่ะทาง ประเทศไทยนะคะเพื่อนๆค่ะประเทศไทยค่ะ นี่คือการย่อหาปลากันนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะเดี๋ยวยายอ่อนจะถ่ายทำให้ดูค่ะทุกคน มาดูกันนะคะช่วงนี้หรือว่าตอนนี้ยาย มาเลยนะคะมาค่ะยายอ่อนจะพามาชมน้ำมาปลาขึ้นค่ะเพื่อนๆค่ะ หนึ่งปีมีครั้งยายอ่อนยังมายกยออยู่นะคะ น้ำกำลังลดค่ะน้ำกำลังลดนะคะปลาก็ได้อยู่เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะตามค่ะทำมาหากินฤดูฝนหรือว่า ฤดูการทำนานะคะฝนตามฤดูกาลนะคะนี่คือน้ำฝนตามฤดูกาลจ้าค่ะ นี่แหละคือวิถีชีวิตของ ชาวบ้านออกทำมาหากินกันจ้า ทำมาหากินกันนะคะทุกคนยกยอค่ะเพื่อนๆค่ะ พามาชมการยกยอนะคะทุกคน มาค่ะ การทำมาหาคนขอบคุณ เฟซบุ๊ก ขอบคุณ เอ ไอ นะคะที่อนุญาตให้ทุกอย่างมีคำตอบลงคลิปการทำมาหากินได้ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกบ้านยายอ่อนหนองคายนะคะหนองคายค่ะหนองคาย วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะคะวิถีชีวิตแบบบ้านๆเป็นแบบชาวบ้าน มาเลยนะคะ มาค่ะยายอ่อนจะพามาชม น้ำมาปลาขึ้นค่ะเพื่อนๆค่ะ หนึ่งปีมีครั้งยายอ่อนยังมายกยออยู่นะคะ น้ำกำลังลดค่ะน้ำกำลังลดนะคะปลาก็ได้อยู่เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะตามยายอ่อนยังมายกยออยู่นะคะ น้ำกำลังลดค่ะน้ำกำลังลดนะคะปลาก็ได้อยู่เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะตามบ้านยายอ่อนหนองคายนะคะหนองคายค่ะหนองคาย วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะคะวิถีชีวิตแบบบ้านๆ เป็นแบบชาวบ้านบ้านยายอ่อนหนองคายนะคะหนองคายค่ะหนองคาย วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะคะวิถีชีวิตแบบบ้านๆ เป็นแบบชาวบ้านทุกคนบ้านไหนที่ยายอ่อนยังไม่ได้ไปเยี่ยมเดี๋ยวตอนเย็นกลับไปยายอ่อนตามถึงบ้านนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการขอบคุณกินนะคะ คือการยกยอหาปลากันจ้า โอนขอบคุณ Facebook ขอบคุณ เอ ไอ นะคะที่อนุญาตให้ทุกอย่างมีคำตอบลงคลิปการทำมาหากินได้ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะได้ก็อยู่ต่อนะคะทุกคน มาจ้ามาจ้า เห็นไหมคะ น้ำกำลังลด ปลากำลังขึ้นอ่อนยังมายกยออยู่นะคะ น้ำกำลังลดค่ะน้ำกำลังลดนะคะปลาก็ได้อยู่เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะตามค่ะทำมาหากินฤดูฝนหรือว่า ฤดูการทำนานะคะฝนตามฤดูกาลนะคะนี่คือน้ำฝนตามฤดูกาลจ้าตามยายอ่อนมาเลยนะคะทุกคนยายอ่อนจะพามาชม วิถีชีวิตของชาวบ้านพี่น้องคะ วิธีการทำมา เฟซบุ๊กขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะสวัสดี ครั้งเดียวนะคะหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะถ้าเป็นแม่น้ำใหญ่ก็คง หาได้ตลอดนะคะทุกคนแต่นี่เป็น ทางสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี Facebook สวัสดี เอ ไอ สวัสดีผู้สนับสนุนรายการนะคะ มาค่ะติด มาเลยนะคะมาค่ะยายอ่อนจะพามาชมน้ำมาปลาขึ้นค่ะเพื่อนๆค่ะ หนึ่งปีมีครั้งค่ะ นี่แหละคือวิถีชีวิตของ ชาวบ้านออกทำมาหากินกันจ้า ทำมาหากินกันนะคะทุกหากินเนาะค่ะแบบบ้านๆทางอีสานเนาะค่ะทาง ประเทศไทยนะคะเพื่อนๆค่ะประเทศไทยค่ะ นี่คือการโยกคนบ้านไหนที่ยายอ่อนยังไม่ได้ไปเยี่ยมเดี๋ยวตอนเย็นกลับไปยายอ่อนตามถึงบ้านนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการขอบคุณคุณคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ยายอ่อน ก็จะยกไปเรื่อยๆค่ะจนถึงเที่ยงยายอ่อนก็จะกลับนะคะทุกคนค่ะทำมาหากินฤดูฝนหรือว่า ฤดูการทำนานะคะฝนตามฤดูกาลนะคะนี่คือน้ำฝนตามฤดูกาลจ้า Facebook ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะสวัสดี กินนะคะ คือการยกยอหาปลากันจ้า ยกยอค่ะเพื่อนๆค่ะ พามาชมการยกยอนะคะทุกคน มาค่ะ การทำมาหาสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี Facebook สวัสดี เอ ไอ สวัสดีผู้สนับสนุนรายการนะคะ มาค่ะติดหากินเนาะค่ะแบบบ้านๆทางอีสานเนาะค่ะทาง ประเทศไทยนะคะเพื่อนๆค่ะประเทศไทยค่ะ นี่คือการยกกินนะคะ คือการยกยอหาปลากันจ้า ได้ก็อยู่ต่อนะคะทุกคน มาจ้ามาจ้า เห็นไหมคะ น้ำกำลังลด ปลากำลังขึ้นทำมาหากินฤดูฝนหรือว่า ฤดูการทำนานะคะฝนตามฤดูกาลนะคะนี่คือน้ำฝนตามฤดูกาลจ้า มาเลยนะคะมาค่ะยายอ่อนจะพามาชมน้ำมาปลาขึ้นค่ะเพื่อนๆค่ะ หนึ่งปีมีครั้ง Facebook ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะนี่แหละคือวิถีชีวิตของ ชาวบ้านออกทำมาหากินกันจ้า ทำมาหากินกันนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ยายอ่อน ก็จะยกไปเรื่อยๆค่ะจนถึงเที่ยงยายอ่อนก็จะกลับนะคะทุกคนหากินเนาะค่ะแบบบ้านๆทางอีสานเนาะค่ะทาง ประเทศไทยนะคะเพื่อนๆค่ะประเทศไทยค่ะ นี่คือการยกได้ก็อยู่ต่อนะคะทุกคน มาจ้ามาจ้า เห็นไหมคะ น้ำกำลังลด ปลากำลังขึ้นตามยายอ่อนมาเลยนะคะทุกคนยายอ่อนจะพามาชมวิถีชีวิตของชาวบ้านพี่น้องคะ วิธีการทำมามาค่ะ น้ำกำลังลดปลาก็กำลังได้ค่ะ ไม่ได้ก็กลับเข้าบ้านเพื่อนๆจ๋าท่านขอบคุณ Facebook ขอบคุณ เอ ไอ นะคะที่อนุญาตให้ทุกอย่างมีคำตอบลงคลิปการทำมาหากินได้ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกท่าน นี่แหละคือวิถีชีวิตของ ชาวบ้านออกทำมาหากินกันจ้า ทำมาหากินกันนะคะทุกท่านชาวบ้านก็จะออกมาหาปลาค่ะ มาค่ะ นี่แหละคือวิถีชีวิตของ ชาวบ้านออกทำมาหากินกันจ้า ทำมาหากินกันนะคะทุกคนทำมาหากินฤดูฝนหรือว่า ฤดูการทำนานะคะ ฝนตามฤดูกาลนะคะ นี่คือน้ำฝนตามฤดูกาลจ้า เฟซบุ๊กขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ สวัสดี คนขอบคุณ เฟซบุ๊ก ขอบคุณ เอ ไอ นะคะ ที่อนุญาตให้ทุกอย่างมีคำตอบลงคลิปการทำมาหากินได้ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ หาปลากันนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายอ่อนจะถ่ายทำให้ดูค่ะทุกคน มาดูกันนะคะช่วงนี้ หรือว่าตอนนี้ยายทุกคนบ้านไหนที่ยายอ่อนยังไม่ได้ไปเยี่ยม เดี๋ยวตอนเย็นกลับไปยายอ่อนตามถึงบ้านนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ขอบคุณบ้านยายอ่อนหนองคายนะคะ หนองคายค่ะ หนองคาย วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะคะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆ เป็นแบบชาวบ้านตามยายอ่อนมาเลยนะคะทุกคน ยายอ่อนจะพามาชม วิถีชีวิตของชาวบ้านพี่น้องคะ วิธีการทำมา